สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพทอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปที่เกาะกูดค่ะ เกาะที่ขึ้นชื่อว่าเกาะสวรรค์แห่งภาคตะวันออกค่ะ ทะเลจะสวยแค่ไหนเราไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันค่ะ ตอนนี้นะคะแพทอยู่กับพี่แอมไกด์ท้องถิ่นค่ะ ที่จะพาแพทเที่ยวในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่แอม
สวัสดีค่ะ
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 จุดแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือหาดอะไรนะคะพี่แอม
ตรงนี้เรียกว่าหาดคลองระหาร
ก็คือนักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้ามาแล้วก็ลงเล่นน้ำได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือมาเที่ยวได้เลยก็คือเขาหาดเนี่ยเป็นหาดสาธารณะอยู่แล้วลูกค้านักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้ามาเล่นน้ำเนาะมาทำ
ค่ะ
activity หน้าหาดได้เลยใช่ค่ะ
เห็นแล้วอยากเล่นมากเลยพี่แอมน้ำใสมาก
ใช่ ใส่ไหมคะวันนี้
พี่แอมพาแพทเล่นเลยดีกว่าไป
เดี๋ยวเอาเลยใช่ไหมคะ
เอาเลยค่ะ
ตรงนี้คือหาดอ่าวพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นหาดสุดท้ายของเกาะกูดเลยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าหาดยาวมากๆเลยนะคะน้องแพทสุดลูกหูลูกตาจนถึงตรงนู้นเลยนะคะ
ค่ะ มาที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาน้องแพทนะคะ ไปพาย SUP board กันนะคะ ดูได้จากทะเลนะคะ ก็คือออกไปพาย SUP board นะคะ เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากแนะนำเลยนะคะค่ะพาย
ได้เลยค่ะ
SUP board พายคายักได้หมดเลย ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพายกันค่ะ
ได้ ได้เลยค่ะ
พร้อมนะคะพี่แอมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตไปพายก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราน้องแพทเราก็มาอยู่กันที่หาดคลองเจ้านะคะ ซึ่งหาดเนี้ยจริง ๆ ก็เป็นหาดลับอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำเนาะลับในที่นี้นะคะ หมายความว่าเป็นหาดที่ลับเวลา การดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ยามเย็นสุดยอดมากนะคะ เป็นโรแมนติกมากนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราต้องมาดูกันนะคะว่า มันสวยขนาดไหนกันค่ะน้องแพทเพราะว่าดูจากหาดแล้วคือมันจะเป็นหาดค่อนข้างกว้างแล้วก็ยาวนะคะ แล้วก็คือพออาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกเนี่ยไม่มีอะไรบดบังทัศนียภาพตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหาดลับอีกที่หนึ่งที่แนะนำอยากจะให้ทุกคนมาค่ะ
Yes, absolutely. It's absolutely stunning here. We've been to Koh Mak, Koh Chang, but this is definitely our favourite. Yeah, the beaches are stunning. We've been all over the world, but these beaches here are absolutely stunning. The people are friendly, very nice hotels.
And the food is amazing.
Yeah, the food is amazing.
Everyone's so friendly.
Yeah.
Everyone's so nice. 100%.
We've been all over the island and we feel incredibly safe.
We leave our towels and walk off, come back.
Yeah, don't have to worry about our stuff.
Yeah.
Yeah, no, everything's fine. Absolutely. We put pictures, videos on Instagram, Facebook. We've told our friends and family to come here. So it's definitely one that we'll come back to again.
มาเที่ยวเกาะกูดกันเยอะๆนะคะ